Hey mom, hey mom, shake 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 คนเนี้ยพาว Hey mom, hey mom, shake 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 คนเนี้ยว้าว
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็เข้ามาสู่รายการ Orange Moon Show นะครับวันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์น้อง pj
เย
ก้านะครับ
้
ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนสักหน่อยดีกว่า
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อ pj นะคะ อายุ16ปีค่ะตอนนี้
ก็เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันเลยนะครับที่ชื่อ pj เนี่ยมีที่มาของชื่อหรือเปล่า
ชื่อ pj ใช่ไหมคะย่อมาจากพลอยจันทร์ค่ะ
ไม่รู้ พลอยจันทร์
ใช่ค่ะ
อันนี้ใครเป็นคนตั้งให้เอ่ย
คือ คุณตอนพีเจเกิดใช่ไหมคะคือคุณแม่เนี่ยก็
ครับ
เอาใหม่คือพีเจตอนพีเจเกิดใช่ไหมคุณตาพีเจเป็นคนจันทร์ ค่ะแล้วที่เมืองจันทร์เนี่ยพีเจก็มีความผูกพันกับพลอยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
ค่ะก็เลยกลายเป็นพลอยจันทร์แล้วตอนคุณพ่อคุณแม่มั่นกันใช่ไหมคะก็ใช้พลอยจันทร์เป็นของมั่นเหมือนกัน
ครับ อ๋ออย่างนี้นั่นเองอย่างนี้เอง
ใช่ค่ะก็เลยกลายเป็นพลอยจันทร์ใช่ไหมคะเสร็จแล้วตอนนั้นมันเหมือนกับว่าเราไปหาพระใช่ไหมคะพระก็ทักว่าอ่ะพี่เจชื่อ
อ๋อ ครับ
harisawan ดีกว่า
อ๋อ
ค่ะพลอยจันทร์ก็เลยกลายเป็นชื่อเล่น
เป็นชื่อเล่นไป
ใช่ค่ะพอเป็นชื่อเล่นใช่ไหมคะพี่เจก็ไปเรียนโรงเรียนนานาชาติตั้งแต่เด็กๆเลย
อืม
คุณครูเขาก็แบบโอเคเรียกชื่อทุกคนปีเตอร์จอห์นอะไรก็แบบเรียกได้ปกติ
<laughs> อันนี้พอมาถึงน้อง pj ปุ๊บ
พอมาถึงเด็กหญิงคนนี้ก็เด็กหญิงพ่อชานพ่อชาน พีเจก็ไม่หันใช่ไหมแล้วก็แบบไปเล่าให้คุณแม่ฟังแม่เนี่ยครูเขาเรียกอย่างเงี้ยพีเจไม่ชอบอะไรเงี้ยเรามาคิดชื่อใหม่กันดีกว่าอะไรเงี้ยคุณแม่ก็อ้าวเอางี้เลยละกัน
<laughs> อ่า อ่า
pj ก็ย่อมาจากนี่ไง P ก็พลอย J ก็จัน
อ๋อก็เลย
ค่ะก็เลยกลายเป็น pj ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
เรียกมาเป็นพีเจ ก็คือ
ใช่แล้วมันก็เป็นเหมือนของเล่นใหม่
ย่อมา
pj ไง pj ไปถึงโรงเรียนวันรุ่งขึ้น pj ก็บอกเฮ้ยทุกคนเราชื่อ pj นะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็น
อ๋อ เป็นตำนานแห่งชื่อถ้านอกจาก
ตำนานเรียกนี้
pj เนี้ยแบบที่โรงเรียนเนี้ยมีฉายาที่แบบเพื่อนๆเรียกอย่างอื่นหรือเปล่าเอ่ย
อ๋อเพื่อนๆเขาก็เหมือนกับว่าจะเอาไอ้ pj เนี่ยไปขยายความเหมือนกับว่าไปทำให้มันเป็นคำอื่นเหมือนกับว่า pj เนี่ยย่อมาจากคำนั้น
อ๋อ
ใช่ก็จะมีเพอร์เจอร์อย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้เคยได้ยินอยู่เหมือนกัน
มีประจวบอย่างเงี้ย
<laughs>
มีพ j าม่าที่แปลว่าชุดนอนอย่างเงี้ยค่ะหรือว่า
อ่าครับ
peanut jelly ที่เป็นขนมปังเนยแยมเนยถั่ว
อ๋อ
พีเจก็ชอบกินด้วยเพื่อนก็เลยแบบเฮ้ย peanut jelly อะไรอย่างเงี้ย
ก็เรียกว่า pj นี่ก็เป็นคำต่างๆที่แบบมีคำมีพีกับเจผสมอยู่
ใช่ ภูมิใจเพอเจอร์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบคิดไปเรื่อย
ถามหน่อยดิกรุ๊ปเลือดน้อง pj กรุ๊ปอะไร
กรุ๊ปบีค่ะ
กรุ๊ปบีเขาบอกคนกรุ๊ปบียังไงนะเดี๋ยวเราติดตามกันแล้วกันเดี๋ยวหาข้อมูลมาให้
ใช่ใช่
Love me, love my mom. Love me, love my mom. Kiss me, kiss my mom.
Love me, love my mom.
มีพี่น้องไหมเอ่ย
เป็นลูกคนเดียวค่ะ
เป็นลูกคนเดียวครับเหงาไหมเนี่ยเป็นลูกคนเดียว
ไม่เหงาเป็นเพื่อนกับคุณแม่มีคุณแม่เป็นเพื่อน
เอา ถามเรื่องความสามารถส่วนตัวดีกว่าที่อยากจะนำเสนอมีอะไรบ้างที่แบบเราเฮ้ยเก่งอย่างนี้
อ๋อ ก็ คือเนื่องจากว่า pj เนี่ยเป็นลูกคนเดียวใช่ไหมคะคุณแม่ก็โอ้โหจัดเต็มเลยอยากทำอะไรก็ได้ทำทุกอย่างเลยทีนี้ก็ถ้าเริ่มที่เครื่องดนตรีนะคะ
ครับ อ๋อ
pj ก็จะมีเล่นอูคูเลเล่ค่ะที่เป็นเหมือนกีตาร์ตัวเล็กๆค่ะแล้วก็มีเป็นกลองคาฮอนนะคะที่มันเป็นกลองแบบที่เอาไว้นั่งแล้วก็ตีอย่างนี้
อ๋อใช่เคยเห็น อ๋อครับ
ค่ะแล้วก็มีถ้าเป็นเรื่องภาษาใช่ไหมคะ pj ก็พูดได้3ภาษาค่ะก็คือ
โอ้มีภาษาอะไรบ้าง
มีภาษาไทยนะคะเพราะเป็นคนไทยใช่ไหมคะ
ครับ อ่า
ภาษาอังกฤษเพราะว่าเรียนโรงเรียนนานาชาตินะคะแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นค่ะ
ญี่ปุ่นด้วย
ใช่แล้วก็ภาษาพิเศษที่ว่านี่ก็คือภาษามือค่ะ
อืมเป็นภาษามือ
ใช่ค่ะพอดีคุณยาย pj เขาเป็นคุณครูสอนภาษามือ
อ๋อครับ ลอง sample ได้ไหมแบบสมมติว่าเอาคำอะไรอะไร
อ่ะสมมติ love me love my mom
อ่าแล้วมีเรื่องใหม่มา
ก็ love ก็คือรักฉันรักแม่ ฉันด้วยนะ
อ๋อเออ เป็นคำดีกว่าเอาเป็นคำหรือประโยคแล้วก็ได้ที่คิดว่าคำนี้ถ้าพูดออกมาจะบ่งบอกของความ บ่งบอกถึงความเป็นน้อง pj เนี่ยได้ดีที่สุด
ก็พี่เจคิดว่าถ้าคนที่แบบรู้จัก pj ทุกคนเนี่ยแล้วพี่เจไปถามเขาว่าอ้าวไหนลองนิยามคำว่า
ครับ
pj สิสมมติพี่เจว่ามันต้องออกมาแบบคล้ายๆกันซะทุกคนก็คือจะมีมั่นใจ
อ่า อืมครับ
กล้าแสดงออก
การแสดงออก
สนุก
ใช่สนุกครับ
พลังงานเยอะอย่างเงี้ยสีสันเต็มตัว
อ๋อ อ๋อก็ถึงมีคน
ค่ะก็จะเป็นแบบสีสัน alert alert หน่อยสนุก hyper ค่ะ
alert ร่าเริงเนาะ <laughs> แล้วสีที่ชอบเนี่ยสีอะไร
ประมาณ แหมก็ Orange Moon ขนาดนี้ชอบสีส้มค่ะ
ชอบสีส้ม
จริงๆแล้ว pj ชอบสีสันแบบหลายสีเลยแต่ว่าที่ชอบที่สุดเนี่ยคือสีส้ม
อ๋อครับ มีเหตุผลไหมว่าทำไมชอบสีส้มมากที่สุด
สีส้มเหรอ pj รู้สึกว่ามันเป็นสีที่ มีความ เท่อยู่ในตัวแล้วก็มีความหวานอยู่ในตัว
อ๋อครับ
มันไม่ได้เหมือนกับว่าเปรี้ยวหรือว่าแรงซะเกินไปหรือว่าหวานซะเกินไปหรือว่าเท่จนเกินไปคือเป็นสีที่ค่อนข้างที่จะแบบเหมือนบ่งบอกตัวตน
อืม
pj ได้
ถามเรื่องครอบครัวนี่ใกล้วันแม่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวเอาเป็นว่าถามเรื่องครอบครัวดีกว่า
ได้ค่ะ
มีแบบเหตุการณ์ประทับใจอะไรไหมที่เป็นความทรงจำที่แบบว่าทำให้เรานึกถึงครอบครัว
อืม
ของเรา
จริงๆแล้วทุกวันพี่เจว่ามันก็แบบมีอะไรที่น่าจดจำอยู่แล้วนะคะในครอบครัวพี่เจคือเราค่อนข้าง อยู่ด้วยกันแบบอบอุ่นเลยอะค่ะใช่ก็ถ้าพูดถึงแล้วสิ่งที่ประทับใจในครอบครัว
อ๋อครับ
pj พี่เจรู้สึกว่าพี่เจจะประทับใจในสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่สอนพี่เจมาก
อื
ค่ะคือเหมือนกับว่า
ม ครับ
คุณพ่อคุณแม่เขาก็จะมีวิธีสอนเราที่แบบว่าค่อนข้างที่จะแตกต่างจากบ้านอื่นนิดนึงคือเหมือนกับก็ให้ความอิสระกับเราแล้วก็แบบให้กำลังใจเราเสมออะไรประมาณ
ครับ อ๋ออันนี้เอาเป็นคำถามสุดท้ายแล้วกันเดี๋ยวใกล้หมดเวลาแล้วก็ถามเรื่อง
ได้
วีรกรรมที่น้องพีเจเคยทำที่แบบว่าคิดว่าเอ้ยวีรกรรมมันเนี้ยทำแบบคิดว่าแบบเจ๋งสุดแล้วหรือว่าอาจจะฮาหรืออะไรก็ได้ที่มันที่สุดแล้วที่เคยทำ
โอ้วีรกรรมเหรอ จริงๆ pj เนี่ยเป็นคนที่แบบ ค่อนข้างที่จะสนุกสนานอยู่แล้วก็
อ๋อครับ
มีทำทุกวันแล้วค่ะเออก็เล่นนู่นเล่นนี่ไปคือตอนนี้ pj ในกลุ่ม pj เนี่ยมี3คนใช่ไหม
อ่าครับ
ก็เวลากินข้าวเที่ยงเสร็จ มันก็จะมีเศษอาหารเหลือๆพวกเราก็ด้วยความว่า3คนนี้มีความอาร์ตมากใช่ไหมคะเราก็เลยเอาเศษอาหารทั้งหลายเนี่ยมาเรียงเป็นอาหารจานใหม่แล้วก็แบบทำให้มันแบบเป็นอาหารฟิวชั่นใช่มันเรียกว่าเมนู
อ่า <laughs> เอาเศษอาหารมาเรียงเลยนะ โอ้
of the day นะคะคือทุกวันเราต้องทำกันแบบเอาเศษแครอทเงี้ยมาโอ้โหทำเป็นลูกเอาซอสมาบีบอย่างเงี้ยอ้าวไม่ใช่ว่าทำกันเล่นๆนะจริงจังนะพี่แบบสวยงามมาก
โอ้ โอ้ อืม แบบกะว่าน่ากินเลยออกมาแล้วน่ากินมาอีกจานหนึ่งอะไรอย่างนี้เลย
<laughs> ใช่ใช่ มันก็อาจจะฟังดูขนลุกนิดนึงนะคะแต่ว่ามันก็เป็นความสนุกเล็กๆของพวกหนู
ก็ให้ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยดีกว่า
ได้ค่ะก็ฝาก Orange Moon PJ ไว้ด้วยนะคะเป็นเว็บบอร์ดที่พี่ๆชาวกระต่ายน้อยทั้งหลายของ PJ ช่วยกันทำนะคะก็ฝากด้วยเพราะว่าเว็บบอร์ดเนี่ย PJ ก็จะเข้ามาทักทายทุกวันเลยเนาะก็เข้ามาเล่นอยู่แล้วก็ฝากเพลงของ PJ ไว้ด้วยนะคะ Love Me Love My Mom ซิงเกิลแรกในชีวิตของ PJ กับค่าย Sony Music เลยนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจอยากจะ digital download เก็บไว้นะคะก็สามารถโทรดาวน์โหลดได้เลยที่ดอกจัน496512นะคะแล้วก็กดโทรออกด้วยถ้าไม่กดโทรออกนี่ก็คงไม่ได้ดาวน์โหลดนะคะแล้วก็ถ้าสมมติอยากโหลดกับค่าย Sony Music ใช่ไหมคะก็สามารถโทรได้เลยที่ดอกจัน927 Sony Music จัดเต็มค่ะอันนี้ก็ยกค่ายเลย
ครับก็สามารถโหลดได้หมดเลยใช่ป่ะเพลงของ
ใช่ค่ะแล้วก็ฝากแฟนเพจของ PJ ไว้ด้วย
อ่าครับ
ค่ะ www.facebook.com/pj พลอยจันทร์นะคะก็ไปกดไลค์กันเยอะๆในนั้น PJ ก็พูดคุยอยู่ในนั้นเหมือนกัน
ครับก็วันนี้ก็ขอบคุณมากที่น้อง pj ให้มาร่วมรายการกับเรานะ
โอ้ยได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเทปหน้านี่อาจจะต้องมีขอ มาเรียกมาอาจจะสัมภาษณ์หรือว่าทำอะไรสักอย่างเลยอีก
ได้เลยได้เลย
ต้องขอใช้บริการอีกหนึ่งรอบหรืออาจจะหลายๆรอบ
<laughs> ค่ะ
โอเคก็ขอขอบคุณนะครับที่มา
ขอบคุณค่ะ
สัมภาษณ์วันนี้ครับพบกับรายการ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
Orange Moon Show ได้นะครับคราวหน้าครับวันเวลาเราไม่รู้เราอยากลงเมื่อไหร่เราก็จะลงนะครับผมครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคน
Love me, love my mom. Love me, love my mom. Kiss me, kiss my mom. Love me, Love my mom. แต่เธอจะรักต้องรักมัมก่อน ทำไงก็ได้เข้าใจอ่อน รักของเธอก็ไม่ไม่รักของมัมยิ่งใหญ่ใหญ่รักจริงให้แม่รักแท้ให้เธอ yeah. Love me, love my mom. Love me, love my mom. Kiss me, kiss my mom. Love me, love my mom.